ประเด็นที่ผมสนใจเนี่ยวันก่อนที่โอก็พูดแล้วในรายการนี่แหละ Nation Insight เนี่ยระเบียบที่ว่า1คนมีสิทธิ์2เสียงนะครับเวลาเลือกเนี่ยนะ
อืม อืม
1เลือกตัวเอง
อืม
อันที่2เลือกอีกคนหนึ่ง
อ่า
คำถามคือมันจะตรวจยังไงเพราะที่เขาห่วงคือ2เสียงสิทธิ์ที่คุณได้อะกลัวจะให้คนอื่น <laughs> ในกรณีที่คนที่ถูกจ้างมาจ่ายตังค่าสมัคร
ตอนนี้ในต่างจังหวัดโดยเฉพาะในภาคอีสานก็บอกว่าตอนนี้ไม่ได้เสียค่าสมัคร 2,500 นะแต่ได้เงินเนี่ยประมาณ 25,000
เห็นก็บอกว่าตอนนี้นะครับไอ้ผู้สมัครสวหลายจังหวัดเนี่ยไม่ต้องรอ digital wallet นะครับเขาได้ digital wallet 2ครั้งเลยครับ
พรบและกฎหมายเขียนไว้ว่า
ครับ
ให้เลือก
ตัวเอง
2 เสียง
2เสียง
เลือกตัวเองก็ได้
อ๋อใช้ก็ได้เลยเอาเป็นหลักธรรมชาติเลยรัฐศาสตร์คุณสมัครสวแล้วคุณไม่เลือกตัวเองแล้วไปสมัครทำแมวคราวเหรอครับ
แมวขาวคือแมวตัวผู้นะ เกิดมี1 คนสมมุติ1สาขาอาชีพใน20สาขาอาชีพในระดับอำเภอมี1 1 1 1 1 1
มีนะมีหลายที่มีเริ่มมีแล้ว
อันนี้หนึ่งคนเหล่านี้ถามว่าเป็นผู้ได้รับการเลือกไหม
เห็นเขาบอกว่าถ้าไม่มีก็ต้องให้เขาไปเลย <laughs> คือไปแข่งอีกครั้งเลยก็เหมือนบางทีเราแพ้ฟาวหรือว่าแบบบายอ่ะ
ผมถามห้าเสือกกต
ได้ไหม เสือเป็นไงบ้าง
ห้าเสือบอกว่าตอนนี้ปวดหัวเหมือนกันให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ว่าเพราะเขาเขียนว่าต้องเป็นผู้ได้รับการเลือกได้รับการเลือก
ได้รับการเลือกแล้วอยู่ไม่มีใครเลือกเลยเพราะมันเหลือคนเดียวทำไงวะผมว่ามั่วว่ะผมว่าวุ่นวายเยอะว่ะ
อันนี้หนึ่งอีกรอดูรอบนี้การเลือกตั้งสวนะใครที่เป็นตัวเต็งมีชื่อเสียง อันนี้นะมีชื่อเสียงเป็นตัวเต็งเป็นที่รู้จักรอดูผมว่าน่าจะหลุดรอบแรกเยอะมาก
ที่ผมอยากรู้เนี่ยชื่อเสียงตัวเต็งเนี่ยสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ย จะตกรอบแรกไหม
ตอนนี้เปิดรับสมัครเป็นการทั่วไปสว ปรากฏว่าเอาเฉพาะคนที่สมัครตอนนี้ปาตัวเลขผิดพลาดไปจากเป้านะ เป็นเป้าเดิมที่กกต.ประเมินว่าอย่างต่ำเนี่ย200,000สูงสุดน่าจะเป็นสัก400,000ปรากฏตัวเลขตอนนี้ไม่ถึง 50,000
ไม่ถึง 50,000 ต้องบอกแบบนี้นะตอนที่เลือกตั้งที่สว250สมัยคสช.เนี่ยนะ
อืม อืม
มันมีสวมาจากหลายส่วนใช่ไหม
ครับ
มาจาก โดยตำแหน่ง6ใช่ไหม
อืม
และมาจากที่คสช.ก็เลือกใช่ไหม
อืม
แล้วก็มาจากที่สาขาอาชีพ 20สาขาอาชีพ
สาขาอาชีพ อืม
มาแล้วก็ไอ้คมช.เนี่ย
อืม
เลือกอีกทีนะ
ครับ
มา3ทางในส่วนของที่มาจากสาขาอาชีพตอนนั้นก็20สาขาอาชีพนะพี่โอ
อืม
ก่อนที่คมช.จะจิ้มอีกทีนะมา200เลยจิ้มเหลือ50อ่ะ
ครับ
ตอนนั้น สมัคร 50,000 นะ
อ่า
ตอนนั้นขนาดเอาแค่50นะเอาแค่50ที่นั่งสมัคร
<laughs>
50,000 ตอนนี้ใช้20เอา200อ่ะจาก20สาขาเหมือนกันเอา200 ยังสมัครไม่ถึง
เออ อ่า
50,000 เลย ให้เห็นถึงความแตกต่างตอนนั้นเอาแค่50สสจาก
ใช่ อืม อืม
250ยังสมัคร 50,000 ตอนนี้เอา200สมัครไม่ถึง
แต่ก็
50,000
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้สว
เป็นยังไง
ที่มีการเลือกตั้งรอบนี้ สิทธิ์ หน้าที่
แต่มันซับซ้อนกว่าครั้งก่อน
มันลดลง
หนึ่งซับซ้อนกว่าครั้งก่อนสองหน้าที่โอ้หน้าที่ลดไปหน้าที่เดียวเอง
คือ
ไม่ได้โหวตนายก
โอ้กลายเป็นหน้าที่สำคัญ
<laughs> หน้าที่สำคัญเลยคือ
กลายเป็นหน้าที่สำคัญและทุกคนอยากได้อำนาจนั้นแหละมาทำงานครับ
แต่ปัญหานะพี่โอนะปัญหามันผมว่าไม่ได้อยู่เนี่ยปัญหาเรื่องความซับซ้อนเนี่ยและ คนแบบคือมันคนอยาก เออคนอยากเป็นสวเลือกกันเองไง มันไม่ได้แบบมันงงๆอ่ะตะกะ
ตอนนี้สวเนี่ยมันจะมีปัญหามากด้วยกฎหมายด้วยรัฐธรรมนูญด้วยพรป.ประกอบ
โอ้โห
รัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสวเนี่ย
เออ
มันถูกล็อกไว้กกต.เดินตามกรอบกฎหมายแต่เดินไปแล้วประชาชนตั้งคำถามว่าหนึ่งลำพังแค่
ครับ หาเสียง
หาเสียงชี้แจงคุณลักษณะเนี่ย
แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัว
ยังมีปัญหาเลย
คือ
ปรากฏว่ากกต.บอกว่าเขาไม่สนใจวิสัยทัศน์
อืม
ตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยเคยมีความเชี่ยวชาญมีผลงานในอดีตยังไงเป็นที่ประจักษ์
รู้จักกันอยู่แล้วในกลุ่ม
ต่อมาว่าด้วยเรื่องของการวิธีการเลือก
ใช่ไหม
อันเนี้ยระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับประเทศเลือก แบ่งกลุ่มอีก โอ้
คือเขาบอกว่า
ซับซ้อน
หลายเรื่องเนี่ยกกตไปตั้งเข้มมากกว่า ไอ้เขาเรียกว่ามากกว่ากฎหมาย มากกว่าพรปในการเลือกตั้ง
เขาว่าแต่
เลยออกระเบียบมาสุดท้ายก็ศาลปกครองเลยตัดไป3
ผมอ่ะ
ข้อไง
อันนี้นะเอางี้นะ
เออ เออ
ไม่ใช่หมากไม่ใช่เกม
ไม่ใช่เกมเลย
แต่ผลของคำตัดสินตามที่มีผู้ร้องต่อศาลปกครองและศาลปกครองวินิจฉัยออกมาว่าเป็นเช่นนั้น
ศาลปกครอง อืม
มันทำให้อะไรรู้ป่ะ
ครับ
ในแง่ของฝ่ายปฏิบัติที่กกต.นะพี่วีนะ
ครับ
กกต. happy
happy ไหม
เพราะไม่ว่ายังไง
มันได้เคลียร์
ผมยึดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าไม่อุทธรณ์ไม่อะไรทั้งสิ้นอ่ะ
ศาลปกครอง
ยึดตามนั้นเพราะก็จะเอาคุณสมบัติเอาวิธีวินิจฉัยของ ศาลปกครองมาเป็นหลังพิง
ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องมีใครร้องแล้ว
ไม่ต้องมีใครร้อง
มันมีกติกาวางไว้ชัดเจนแล้วถูกกรุ๊ปแล้วถูกกรุ๊ป
เดิ มอ่ะผมถามท่านเลขาแล้ว
เลขาแสวง
ผมถามเลขาแสวงบุญมีแล้วผมถามพอศาลปกครองตัดสินว่าเป็นไงอุ้ยสบายเลยพี่โอ
เออ
อ้าวสบายยังไงท่านแสวงสบายเดิมทีผมยังกลัวอยู่ว่าเวลาที่เราวินิจฉัยใช้ดุลพินิจ
อ๋อตอนนั้น
พิจารณา
เลยทำ
เขาอาจจะฟ้องเราแต่ตอนนี้ฟ้องไม่ได้เพราะอาศัยศาลปกครองมาเป็น backup
เลยตอนนั้นเลยทำให้เข้มไว้ก่อน
อ่า
กลัวใช่ไหมเลยทำให้เข้มไว้ก่อนอ๋อรู้เบื้องหลังแล้วนี่เอง
อ่า เออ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 
แต่ที่ผมสนใจเพราะว่าคือตอนนี้มีการมองกันมากว่าการเลือกตั้งสวครั้งนี้สุดท้ายปลายทางแล้วที่หวังว่าจะเห็น โฉมหน้า200 สวภายในเดือนกรกฎาคมแล้วประกาศเนี่ยรายชื่อเนี่ย
อืม
ตรงนี้มีโอกาสที่จะไม่เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคนกังวลว่ามันจะมีล้มกระดานบ้างจะดีเลย์ไปบ้างเพราะมันมีเงื่อนไขระหว่างทางโอกาสที่ต้องแบบผิดพลาด
<laughs> เออเออ เออ
ทุจริตหรือมีปัญหาข้อกฎหมายข้อระเบียบนำไปสู่การฟ้องร้องจนกกต.ไม่สามารถประกาศ200รายชื่อได้ ประเด็นที่ผมสนใจเนี่ยวันก่อนพี่โอก็พูดแล้วในรายการนี้แหละ Nation Insight เนี่ย ระเบียบที่ว่าการเลือกตัวระเบียบที่ว่าการเลือกเพราะในนั้นเขียน
กฎหมายเขียนไว้
กฎหมายเขียนว่าให้ได้สิทธิ์สองเสียง
อืม
หนึ่งคนมีสิทธิ์2เสียงนะครับเวลาเลือกเนี่ยนะ
อืม อืม
หนึ่งเลือกตัวเอง
อืม
อันที่สองเลือกอีกคนหนึ่ง
อ่า
คำถามคือ มันจะตรวจยังไงเพราะที่เขาห่วงคือ2เสียงสิทธิ์ที่คุณได้อะกลัวจะให้คนอื่น <laughs> ในกรณีที่คนที่ถูกจ้างมา จ่ายตังค่าสมัคร
ตอนนี้ในต่างจังหวัดโดยเฉพาะในภาคอีสานก็บอกว่าตอนนี้มันไปปาเป็นผู้สมัครอ่ะผู้สมัครอ่ะ ไม่ได้เสียค่าสมัคร 2,500 นะ แต่ได้เงินเนี่ยประมาณ 25,000
เห็นก็บอกว่าตอนนี้นะครับไอ้ผู้สมัครสวหลายจังหวัดเนี่ยไม่ต้องรอ digital wallet นะครับ เขาได้ digital wallet 2ครั้งแล้วครับ <laughs> 2ครั้งกับครึ่งหนึ่งคือ 25,000 ไปแล้ว
25,000
ค่าสมัคร200 2,500โอ้
โด ยเฉพาะ
เยอะมากนะ
เขาบอกว่าอันนี้ข้อมูลในทางลึกนะ ข้อมูลในทางลึกบอกว่าโดยเฉพาะพื้นที่ อีสานใต้
อืม
อีสานใต้เนี่ย 15,000 25,000
ครับ
ในการสมัคร
สมัครใช่ไหม
<laughs> แต่ไม่จ่ายนะได้
ที่ตอนนั้นมันระเบียบเหล่านี้มันอาจจะมีคนฟ้องร้องสิ่งหนึ่งที่จับตานี้นะฮะถึงแม้ว่าสวเนี่ยนะเขาห้ามพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยข้างหลังเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าการเมืองต่างๆเข้าไปวางโครงข่ายวางแผนวางยุทธศาสตร์วางยุทธการเนี่ย
อืม อ่ะ อ่ะ
โดยเฉพาะภาคเหนือกับอีสานตอนนี้รู้แล้วว่าสวนั้นเป็นของใคร
ภาคเหนือ
อีกกับอีสาน
ตอนนี้รู้แล้วหลายจังหวัด
ครับ
สถิติคนที่ลงในระดับอำเภอ ระดับ200 300 200 300 ถูกจัดตั้งโดยระบบพรรคการเมืองเรียบร้อย
รู้เลยรู้ เรียบร้อยเรียบร้อย
อันนี้ผมถามที่กกต.เช่นเดียวกัน
โอ้
ถามว่ารู้เรื่องนี้ยังรู้ เห็นพฤติกรรม สุ่มตรวจสอบอยู่
และเครือข่ายหัวคะแนนรู้เลย
ว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่และถ้าเป็นเช่นนั้นก็นำมาซึ่ง กกต.ต้องใช้ข้อกฎหมายดุลยพินิจและสั่งการ
โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าพรรคการเมืองมีเข้าไปเกี่ยวข้องนะ
อืม
คือเบื้องหลังแหละเพราะทางตรงไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
และไปดูตัวเลขนี้ก็ได้ตัวเลขคนที่ขาดคุณสมบัติเนี่ยประมาณ 2,000 เท่าไหร่นะ
2,000 กับ 20 ที่ประกาศล่าสุด
2020 ที่ประกาศล่าสุดเนี่ย
อืม
และส่วนใหญ่เป็นเพราะอะไรไหมส่วนใหญ่เป็นเพราะขาดสมบัติเนื่องจากว่าสังกัดสมาชิกพรรคการเมือง
อ่า
สังกัดสมาชิกพรรคการเมืองทำไมคุณยังไม่สมัคร
อ่า
ปัญหามีหลายพรรค หลายสมาชิกที่ลาออกจากพรรคแล้วแต่นายทะเบียนของพรรคไม่ส่งรายชื่อมาที่กกต.
อ่า กกต.ก็เลยตัดสิทธิ์เหรอ
กกต.ถือว่า เขาไม่รับรู้ไง มันต้องข้อมูลต้องซิงกันใช่ไหมพอไปตรวจปั๊บกกตยังไม่รับแล้วคุณมาสมัครได้ไง
โอ้มันไม่ใช่ความผิดของผม
ไม่ได้ความผิดกกตความผิดของหลายพรรคมีแบบนี้เลย
ไม่ผมกำลังหมายถึง
ก็แสดงอะไรก็แสดงว่าเห็นรายชื่อนะไปเกี่ยวข้องหลายพรรคเลย แสดงว่ามีความเชื่อมโยงพรรคการเมืองแต่พอดีมัน error บางส่วน
ลักษณะต้องห้าม ในการหาเสียง ทั้งคนที่เป็นสมาชิกผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรคการเมืองเฉพาะผู้บริหารพรรคการเมืองเนี่ยต้องพ้นตำแหน่งต้องพ้นจากตำแหน่งนั้น มา5 ปีแล้วถึงจะไปสมัครได้ คนเป็นสมาชิกพรรคลาออกวันนั้น สำนักงานก็ยังให้สมัครนะครับในช่วงที่เลือกเพื่อสมัครสวเนี่ย เราไม่เคย อนุโลมแบบนี้คือให้ลาออกที่สำนักงานคณะกรรมการการ เลือกตั้งประจำจังหวัดได้ด้วยผ่านมาถือว่าท่านลาออกมีผลทันทีแต่ถ้าลาออกจากพรรคเมื่อมีการลาพรรคต้องเป็นคนคีย์ระบบเราไม่สามารถคีย์ได้แต่พรรคจะแจ้งเราภายใน15 วัน
แล้วมันเป็นความผิดของผู้สมัครไหม เพราะผู้สมัครประกาศเจตนารมณ์แล้วผมยื่นทำหนังสือใบลาออกเขียนใบลาออกชัดเจน
ก็มันเหยียบ ก็พรรคการเมืองนั้นต้องส่งข้อมูลการลาออกไปที่กกต.
หน้าที่ของพรรคการเมืองเหรอ
หน้าที่พรรคการเมือง
อ้าวแล้วถ้าพรรคการเมืองไม่ส่งแล้วผมถูกตัดสิทธิ์ผมฟ้องใคร
ก็นี่เลยจบเลย คือปลดเลยพรรคการเมืองไม่ส่งไง
อ๋อ
พรรคการเมืองไม่ส่งไปไง กกต.โอ้
ผมว่
ไม่ใช่หน้าที่ผู้สมัครไปแจ้งกกต.นะหน้าที่ของนั่นต้องรายงาน
านะตอนนี้ ระบบการเลือกตั้งสวรอบนี้
โอ้
เอาขั้นแรกก่อนนะพี่วี หนึ่ง เมื่อมีผู้ร้องและศาลปกครองวินิจฉัย ใน 3ประเด็น
อ่า
คน นะที่ไม่ได้สิทธิ์ตามคำสั่งศาล
อืม
จะฟ้องกกต.นี่หนึ่งนะ
อันนี้หนึ่งเนี่ย
หนึ่งนะ
โดน
ต่อมาคนที่ถูกตัดสิทธิ์โดยกกต.จากเรื่องราวต่างๆก็จะฟ้องกกต.อีก
กต.อีกแล้ว
อันนี้สอง สามเมื่อมีกระบวนการเลือกจริงทั้งระดับอำเภอมาระดับจังหวัด
อ่า
และรอคิวระหว่างประเทศ
อืม
มันจะเกิดเหตุการณ์ผู้ไม่ได้รับการเลือกตั้ง
อ่า
หรือคนที่คิดว่าน่าจะได้แต่ไม่ได้ ฟ้องกกต.
อ่าแล้วถ้ากร
และทำให้การเลือกตั้งนั้นเป็นโมฆะ
ณีที่แบบเขาบอกต้องหนึ่งสองเสียงคุณต้องเลือกคนอื่นด้วย
ใช่
เลือกตัวเองเลือกคนอื่นแล้วถ้าเกิดเช็คได้ว่าตัวเองไม่เลือกตัวเองเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เขาดูตรงนั้นอยู่นะ
เพราะต้องมีแน่นอน ถ้าแบบไม่ได้เลือกตัวเองเนี่ยผิดแน่นอน
พรบ.และกฎหมายเขียนไว้ว่า
ครับ
ให้เลือก
ตัวเอง
สองเสียง
สองเสียง
เลือกตัวเองก็ได้
เอาแสดงไม่เลือกก็ได้เหรอเอา
เนี่ยนี่มันเขาเริ่มดิ้นแล้ว
ไม่
เลือกตัวเองก็ได้
อ๋อใช้ก็ได้เหรอ เดี๋ยวต้องไป
ไอ้ก็ได้ทำให้ดิ้นได้
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปดูข้อกฎหมาย
อันนี้หนึ่งนะ
ถ้าอ่านเหมือนว่าต้องเลือกตัวเองนะ คุณเอาเป็นหลักธรรมชาติเลยรัฐศาสตร์คุณสมัครสวแล้วคุณไม่เลือกตัวเองแล้วไปสมัครทำแมวคราวเหรอครับ
แมวคราวคือแมวตัวผู้นะ นี่กฎหมายมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าโดยสามัญสำนึกทั่วไป
เออ
สามัญชนทั่วไป มันต้องเลือกตัวเองก่อนเพราะตัวเอง
เลือกตัวเองดิ
สมัครเพื่อ
เออเป็นสว
ที่จะเป็นสว
เขาไม่ได้เขียนว่าคุณสมัครเพื่อที่จะโหวตสวไม่มีทั้งหมดนี้คือสมัครเพื่อสวเท่านั้น
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นโดยหลักธรรมชาติความเป็นจริงคุณต้องเลือกตัวเอง
คุณต้องเลือกคุณ
ถ้าคุณไม่เลือกตัวเองเนี่ยเอาแล้วคุณไปสมัครทำไมผิดระเบียบ
อันนี้หนึ่งนะพี่วี
ผิด
อันนี้หนึ่งนะ มีข้อหนึ่งอีก อันนี้ก็มันอีกแล้วก็จะเป็นปมการเลือกสว มันอีก กฎหมาย
อ่า
เขียนไว้ว่าพรบการได้มาซึ่งสวเนี่ยนะ
อืม
คนที่ได้มา
คนที่ได้มาซึ่ง
คนที่จะเป็นสวต้อง เป็นผู้ได้รับการเลือก
เออ
นี่หนึ่งนะคราวนี้นะกฎหมายเขียนไว้ต้องเป็นผู้ได้รับการเลือก
เออ
ถ้าเกิดนายกนายขอเอาเป็นตำบลเอาเป็นอำเภอหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ในอำเภอมี20 สาขาอาชีพในสาขาอาชีพเนี่ย
อืม
นะเกิดมีหนึ่งคน เกิดไม่มีเลยแล้วไปตัดสิทธิ์ไอ้โน่นไอ้นี่ของเขาไอ้คนเหล่านี้ไม่ได้รับการเลือกเพราะมีคนเดียว
เออ เออเออ <laughs> ใช่
โอเค
ก็นั่นน่ะสิมันขึ้นอัตโนมัติไหม เพราะหลักมันต้องมีอีกฝ่ายมีอีกกลุ่มนี่เหรอ แล้วก็คนถูกตัดสิทธิ์ไหม
นี่เนี่ยสมมุติหนึ่งสาขาอาชีพใน20 สาขาอาชีพในระดับอำเภอมี1 1 1 1 1 1
มีนะ มีหลายที่มีอยู่นี้มีเริ่มมีแล้ว
อ่ะอันนี้หนึ่งคนเหล่านี้ถามว่าเป็นผู้
เออ
ได้รับการเลือกไหม
เองก็บอกว่าถ้าไม่มีก็ต้องว่าให้เขาไปเลย <laughs> คือไปแข่งอีกขั้นเลยก็เหมือนบางทีเราแพ้ฟาวหรือว่าแบบบายอ่ะ
ผมถามห้าเสือกกต
ได้ไหม ห้าเสือเป็นไงบ้าง
ห้าเสือบอกว่าตอนนี้ปวดหัวเหมือนกันให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ว่าเพราะเขาเขียนว่าต้องเป็นผู้ได้รับการเลือกได้รับการเลือก
เออ เออได้รับการเลือกนะ
อ่ะ
แล้วอยู่ไม่มีใครเลือกเลยเพราะมันเหลือคนเดียวทำไงวะ ผมว่ามั่วว่ะผมว่าวุ่นวายเยอะว่ะ
อันนี้หนึ่งอีก
ฮะ
ต่อมา ในบางอำเภอ
เออ
ในสาขาอาชีพนั้นไม่มีเลย
ก็นั่นไง ไม่มีเลยไง
คุณเข้าใจไหม
มีเยอะ
โอ้ตอนนี้ในพรรคการเมืองนะเอาพรรคการเมืองก่อน
เออ
พรรคการเมืองคิดสูตรรู้สูตร รู้สูตร ระดับอำเภอ คุณไม่ต้องหาเสียงทั้งจำนวนของผู้สมัครทั้งอำเภอหรอก
อืมอืม
คุณหาเสียงให้ได้จากผู้ที่สมัคร
ครับ
ให้ได้300 คน
เออนะได้เลยได้เป็นสวเลยเหรอ
รับรองเลยครับด้วยกระบวนการเลือกตั้งกระบวนการเลือกสวไอ้หมอเนี่ย
ครับ เออ อืม
จะเข้าไปสู่หมวดระดับจังหวัด
เออเอาไปนั่นเลยเหรอ
เอา300 คนพอนะ
ถามว่าคนเอาอยู่นะ
หาเสียงแค่300 คนในระดับอำเภอ
เพราะฉะนั้นต้องดูว่าตอนนี้
อ่ะ
สิ่ง
พี่วี
อันแรกนะ
พอระดับจังหวัดนะ
ครับ
คุณต้องหาเสียงจากผู้ที่รับการคัดเลือก มาทั้งหมดอ่ะ
อืม
1,800 คน
1,800 คนในระดับไหน
ในระดับจังหวัด
จังหวัดเหรอ1,800 คนเหรอ
1,800 คนคุณก็จะสามารถฝ่าด่านเข้าระดับประเทศ
ไประดับประเทศไหน อ่ะอันแรกเลยคุณหาเครือข่ายแค่300 อันที่สอง1,800ระดับประเทศล่ะเหลือ200ต้องใช้เท่าไหร่ไอ้นั้นน่าจะใช้ตังค์แล้วมั้ง
<laughs> ระดับประเทศเนี่ย
ใช้ตังค์
พอถึงตอนนั้นน่ะผมถามผู้รู้แล้ว
ใช้กี่คนใช้กี่คนแล้วกัน
เขาบอกว่า
คุณจะมาวิธีเท่าไหร่แล้วแต่กี่คนโหวต
พอระดับประเทศนะ
สักกี่คน
คราวนี้เป็นหมื่น
เป็นหมื่นเลยเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ ถึงจะได้
เพราะมันเริ่มมันจะเฟ้นเรือ200แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ระดับประเทศจะหนักที่สุด
200 โอ้อันนี้คือต้องบอกว่าวิบากกรรมของการเลือกสวเลย
รอดูอีกตัวนึง
ตัวไหน
รอดูรอบนี้การเลือกตั้งสวนะ ใครที่เป็นตัวเต็งมีชื่อเสียง อันนี้นะมีชื่อเสียงเป็นตัวเต็งเป็นที่รู้จักรอดู ผมว่าน่าจะหลุดรอบแรกเยอะมาก
ที่ผมอยากรู้เนี่ยชื่อเสียงตัวเต็งเนี่ยสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ย จะตกรอบแรกไหม น่าอันนี้คือหลายๆปัญหาของ การเลือกตั้งสวชุดใหม่ที่มีแนวโน้มว่า ความวุ่นวายเหล่านี้จะนำไปสู่โมฆะไหมจะมีการร้องเรียนจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะฮะ